สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี้เลยครับ Ford Ranger Sport นะครับ เป็นตัว 4x2 นั่นเองนะ วันนี้ผมพามาดู รอบนอกกันนะครับ ว่าสีขาวเป็นยังไงนะครับ ผมยังไม่เคยมารีวิวสีขาวให้ดูแบบ ชัดเจนแบบเห็นชัดเจนอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยพามาดูแล้วก็วันนี้มีของแต่งด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆ แต่ดูเรียบหรูนั่นเองนะครับ เป็นนี่ครับกระจังหน้า FORD มีไฟ 3 จุดเห็นไหมครับ ทำสี ด้านนอกด้านหน้าก็เป็นสีดำ ทำให้ตัดกับตัวรถ เพราะว่าตัวรถก็ชอบแบบชุดแต่งสีดำแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็สีนี่เห็นไหมเป็นสีเทาดำตัดกับตัวรถสีขาวนั่นเองนะครับ แต่คือความจริงผมก็เคยส่งมอบไปแล้วแหละสีขาวแต่ว่าผมตอนนั้นผมยังไม่มีเวลาถ่ายให้ดู ผมก็เลยพามาถ่ายให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าใช้มากใน segment ของ เขาเองนะครับ มีตอนแรกก็จะเป็น XLT ถ้าเป็นโฉมเก่าตัวยอดฮิตXLT XL Plus ก็มี แต่ตัวนี้คือคั่นระหว่าง XLT กับ Wildtrak ก็คือตัว Sport นั่นเองนะครับ ราคาจับต้องได้ ราคาดีใช้งานได้จริง อันนี้คือแต่งสวยด้วยนะครับ คือมันต่างจาก XLT ยังไง ผมบอกเลยว่ามันต่างกับที่เนี่ยลูกค้าถามเยอะ ผมเลยมาทำคลิปให้ดูนะครับ นี่เลย ล้อแม็กของเขานะครับ ก็จะเป็นขอบ 18 เหมือนเจ้า Wildtrak 4x2 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็น XLT มันจะอยู่ที่ 17 เห็นไหมความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชุดแต่งสีดำที่ผมบอก มันเป็นสีเทาดำบางทีผมพูดผิดไปนิดนึง ชุดแต่งรอบคันจะเป็นสีเทาดำแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครอบตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ จะมีกระจกด้านข้าง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เห็นไหมคิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะ อันนี้คือตกแต่งเพิ่มเติมปกติเดิมๆรถไม่มีนะครับ แล้วก็นี่ ตัวเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีตัดกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะ เห็นไหมตัวเปิดเขาจะสีต่างกันเลยนะ แล้วก็ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็เป็นนี่ฝาท้ายผ่อนแรง เห็นไหมแต่ตัว XLT จะไม่มี มันผ่อนยังไง มันผ่อนตรงนี้ครับ นี่มันมีคานช่วยผ่อนแรงมาให้เห็นไหม ตัวนี้ก็จะไม่มีปลั๊กเหมือนเจ้า Wildtrak นะครับ แต่ก็คือถามว่าตัวนี้ได้เบาะหนัง ได้เบาะหนัง แล้วก็สลักโลโก้คำว่าสปอร์ต และมีกล้องหลังมาให้ ตัว XLT ก็มีเหมือนกัน นะครับ ปั๊มโลโก้นี่คำว่า Ranger สีขาวแบบนี้เลย ไฟท้ายจะเป็นเหมือนWildtrak 4x2 อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะครับที่ได้มา แล้วก็คันนี้ก็จะมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้อยู่ด้านในนะครับ สวยมากนะ และเครื่องนี้เป็น เครื่องยนต์แบบ single turbo เทอร์โบเดี่ยว170 แรงม้านะครับผม อัตราการประหยัดน้ำมันประหยัดมากถ้าขับดีๆนะ ผมว่าได้ถึง 14-15 กิโลลิตรทำได้นะครับ และคันนี้นะครับมาด้วยโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ มีโหมดประหยัด โหมดลากจูง โหมดถนนลื่น และโหมด normal โหมดปกตินั่นเองนะครับ นี่ดูสรีระเขาด้านข้าง คือรถเดิมๆอ่ะก็สวยอยู่แล้วนะครับ คือแต่ว่าคือถ้าเราแต่งเพิ่มอ่ะก็สามารถแต่งได้ คือเอาง่ายๆคันนี้สามารถแต่งได้แบบดีมากอะแต่งได้เหมือนคันนี้เลยอะคืออันนี้ก็เป็น Wildtrak นะ แต่ว่าเราสามารถแต่งแบบเนี้ย เอาเซตเนี้ย คือบางทีลูกค้าไม่เข้าใจ คือผมบอกเลยว่า คือเราสามารถเอาเซตเนี้ยไปใส่ในตัว Sport Ranger ได้นั่นเอง มันก็จะสวยเหมือนกันเลยนะ อยู่ที่เรา manage ว่าเราอยากจะแต่งแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ดูได้ แต่ว่าคือตัวนี้ยังไม่ได้เป็น shark fin นะ เสาข้างบนอ่ะ ยังเป็นแบบตัวเสียบหมุนอยู่นะครับ ยังเป็นเสากระโดงสูงอยู่ แต่ถือถามว่ามีปัญหาแบบการขึ้นห้างการใช้งานอะไรพวกนี้ไหมผมว่าไม่มีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ